นี่คือ ผลจากการที่โดน จัดการไปสองทีนะคะ เรียบร้อยขึ้นเยอะเลย นี่จะไปไหนนะ โอ้ อ๋อนั่นเอง เรียบร้อยซะ Moji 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 แสดงว่างอนนะคะ เดี๋ยวเราลองหนีจากเขาดูว่าเขาจะรู้สึกไง ดูปฏิกิริยาโต้ตอบนะคะ ไม่ได้เลย ขาห่างจากกันไม่ได้เลย ไม่ยอมขอแนบก็ยังดี ลองลุกดู ลองเอาขาลง ผลของมันก็คือจะกลับมานอนซบที่เดิม และใกล้ชิดกว่าเดิม ดูสิคะเตียงหลับเปล่า อืมหลับจริงๆนะคะเนี่ย ลองลุกดูที <laughs> ขอหนูนอนด้วยเหรอ โห ก็เลยมานอนตรงนี้แทน นี่คือ Moji นะคะ แสบไหมล่ะ